เป็นอะไร ในการ
เออ เลขเล่นแล้วเด้
เอาตากล้องคุณแม่เป็นตากล้องให้
อืม
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
<laughs>
<laughs> บ่จักแล้วจักสิ
อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
จักสิหัวหางขาดแนวใดแล้ว
เอฟซีเก้งน้อยสุภูสุคนนะครับผม เอฟ ซี คุณแม่น้ำนะครับวันนี้เราได้ตากล้องนะครับผม
ครั้งแรกในชีวิต
ตากล้องมือทองนะครับผมเป็นคุณแม่นะครับผมมาเฮ็ดเมนูง่ายๆนะครับผมเก้งน้อยคืออยากผัดกะเพราหมูสับนะครับผม
เห็นอยู่บ่ลูก
มีผัดกะเพราเฮานะครับผม
อ่า
อันดับแรกเฮาสีใส่เป็น พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมนะครับผมเอามาโขลกพอหยาบๆบ่ได้เอาละเอียดปานใดคือไผมักละเอียดก็ได้นะครับผม เอาไว้สากใหญ่ครับ โขลกเลยครับ
มันบ่ได้สิบ่ได้เปลี่ยนชื่อบ่น้อบัดนี้เก่งน้อยนี่
อันนี้เขาเอ ตั้งเตาไว้เรียบร้อยแล้วตั้งกระทะตั้งแก๊ส เห็ดแซ่บๆสูตรตากล้องกินนะมัน ต้องสอบถามนะครับตากล้องก็ต้องไอ้ถามเรื่อยๆ
อืม <laughs> ฟังแรกครั้งแรกในชีวิต
เอฟ ซี ถามผมเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี อ่ะคือทำไมไม่ให้คุณแม่ ตั้งถือกล้องแล้วเก้งน้อยทำบ้าง
แม่เฮ็ดบ่เป็นลูกนี่แม่ก็เมื่อยมือแล้วนี่ก็ได้
อ่า เก้งน้อยกับสิจัดให้เลยนะครับผม
อ่า แม่บ่เป็นแนวนี้ โทร
นี่ ตำสำนี่พอ
อ๋อ
เอาสำนี่นะครับผมไม่ต้องเอาละเอียดหลาย ปัจที่นี้เอากา เดี๋ยวต้อง จองมาไว้โบกจังน้อย ผัดแซ่บๆสู่กิน พ่อแม่กระทะเอาห้อนแล้วบ่แม่
มันก็สิฮ้อนแหล้ว
ผัดต้องผัดไฟแรงนะครับผมผัดไฟแรง
พอแล้วบ่แรงพอแล้วบ่ส่ำนี้เดี๋ยวเด้อ
แห้งกว่านี้ ไฟแห้งเลย นี่ ไฟดุกดวกขึ้นรถครับพี่น้อง เป็นอะไรเอเห็ดเป็นตากล้องความรู้สึกของตากล้อง
จักแล้วมันบ่ มันหลดคนกับกระทะคืออยู่คนละหม่อง
ครับ
คนยับมาทางนี้อีกลูกเออ
ทางนี้อีกบ่
เออ
อ่า
เออ
โอเคบอกวัน
เออ ได้เห็นทั้งคนเห็นทั้งกระทะบัดนี้
ความรู้สึกไอ้ ถือกล้องครับ นั่งเฮ็ดกับข้าวเป็นแนวใดความรู้สึก
แม่แม่บ่ถนัดแม่เอาเฮ็ดกับข้าวดอกแม่
เฮ็ดกับข้าวโอ
เออ แม่บ่ถนัดแม่บ่เป็น
้ อ้าวทุกคนได้ที่แล้วนะครับผม
อ่า
ใส่หมูลงไป
เออเออเออ เป็นหยังบัดนี้
<laughs> หมูมีน้ำจักน้อยหนึ่ง
ล้างบ่
<laughs> ล้างล้างเพื่อความสะอาดนะครับผม
โอ้ บ่โบ้ยเสียงเนี่ย
นี่ ต้องเคาะกระทะนำนะ ผัดไฟแรงเลยนะครับผม เปิด <laughs>
อย่าได้ปิ้นมาทางมือตะกล้องได้ อืม
อาจจะ มุมกล้องอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับผม
ช่วงนี้แม่บ่ค่อยว่างเด้
อ่า
สิให้ท้ายปัดแม่ก็เฮ็ดแต่แนวเก่าเนาะแม่เฮ็ดซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้ขายเด้ช่วงนี้คุมื้อ
อ่า รับออเดอร์รัวๆต้องเก้งน้อยแล้วแหละว่ะ
เออ
อ่า บัดนี้ครับเอาพริกกระเทียมที่เราโขลกนะครับผมนี่ใส่ลงไปเลย ปุ๊บ อืม โอ้โห ผัดให้หอมเลย แล้วก็จามเลยป่ะนี่ โอ้โหกระเด็นพร้อม <laughs> ได้ว่ามียิ่งครับผู้ชายเห็ดเนาะความละเอียดความไอ้ละเมียดละไมมันต่างกันเนาะ แม่นบ่สำหรับแม่
จักแหลก็คือเดียวอยู่เด้
บ่
เออ
อุ้ยหอมฉุนเลยอ่ะ หอมพริกกระเทียมมากๆ อืม อันนี้เขาเห็ดเป็นแบบ ผัดกะเพราแบบแห้ง หรือใครสิมักเอาเป็ดมีน้ำหลายๆก็ได้หรือจะแบบคลุกคลิกคลุกคลิกก็ได้ อันนี้เก้งน้อยจะมาเวแบบ ผัดแห้งๆเลย หมูเขาก็สุกแล้วนะ อืมสุกแล้ว อืม ปรุงบัดนี้ครับ บ่ได้มีหยังหลวงหลายเลย ซอสหอย ตามชอบ อ่า ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย นี่ อุ้ยผงวิเศษขาดบ่ได้ เอ้า เบิดพอดีบ่นี่
ในซองเด้ลูก
อ๋อเพิ่นเป็นก้อน
เอออ้ายเอาใส่ไปนาน
ผงวิเศษครับใส่ลงไปเลย
อืม
แล้วก็ซีอิ๊วดำ เก้งน้อยแบบ จะให้มันมีสีสันนะครับผม ซีอิ๊วดำใส่ลงไป ซีอิ๊วดำหวาน น้ำปลานิดนึง อ่า
แม่แม่ว่าแม่ แม่เมื่อยกว่าอันแม่เฮ็ดกับข้าวได้อันนี้ เด้ในใต้ตู้หั่นล่ะ
เออกระเด็น
แม่ท่านได้เอาใส่
แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยเฮ้ยไม่น้ำปลาน้ำตาล <laughs> ผัดครับ
อืม
โอ้โห
มาแต่หน้าหิวข้าวเลยเนาะนี่
นี่ สีน่าทานนะทุกคน เนี่ย
เมาแต่เฮ็ดมันสิได้อยู่บ่นี่บ่ได้เบิ่งกล้องนะแม่เลย
ได้อยู่หรอวะ
จักแล้ว
อืม นั่นจามแล้ว
อืม
อ่า
จักกล้องมันสาดไปใส่ยาสาดไปใส่แล้ว
เข้าเครื่องที่นี่ครับใส่ใบกะเพราเลยครับนี่ ซูมมาครับตากล้องฝั่งนี้ครับนี่ใบกะเพราของเรา ใส่ลงไป นี่ นี่ เอาน้ำจากน้อย
ทำล้างมือบ่
ว้า
<laughs>
น้ำพักน้ำพัก
คือแล้ว
บ้า
กินนี่มาแล้ว
อือ
<coughs> โอ้ตายตายตาย
ปิดแก๊สเลยครับ ปิดถังหน่อยครับตากล้อง
อืม
อือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผัดของเรา เดี๋ยวถ้าเบิ้งบัดยามที่ใส่จาน อ้าวนี่ครับตากล้องมาใกล้ๆเลย ใกล้กระทะครับไม่ใช่ใกล้คนนะ
<coughs> ใกล้บ่ได้มันชน
นี่ นี่
อืม
ผัดกะเพรา
เออคลุกคลิก
หมูสับนี่ อื้อหือ
น่ากินอยู่ลง
หอมมากอยากชิมอยู่ป่ะ บ่อยากชิมใส่หัวเลยตากล้องโอ้ยดูถูกฝีมือ
อืม <laughs> บ่มั่นใจ
เอาได้เมนูผัดกะเพราครับมาสู่พี่ต่อน้องได้เบิ่งได้คืออย่างน้องกันเมนูง่ายๆเก่งน้อยคืออย่าง ซื้อกับบ่ซื้อมาไว้ได้สามมื้อแล้วหมูก็ได้ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินจักเทื่อ
นาน
เกือบสิเอามาเฮ็ดผัดให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ให้พี่น้องได้คิดอยากนำกันไปกินอยู่ร้านอาหารกะบ่แม่นร้านอาหารตามสั่ง ก็เลยคิดแบบว่าโอ้เฮาสิเฮ็ดแซ่บส่ำเขาอยู่บ่ก็เลยซื้อมาลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดยามใดก็ผิดพลาดตลอดเพราะว่า บ่มีพริกแห้งบัดนี้เฮาได้พริกแห้งมาก็เลยเอามาผัดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมอ่ะ สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก้งน้อยเนี่ยนะครับผมในการทำเมนูต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ